อ่า
จ้าเขาตั้งหัวเขาตั้งหันใดบักไล่
ฮะ
เขาก็ได้สองคูเลอร์ใหญ่
ไอเออไม่กล้าเอาหลายเลยเนาะ
มีตัวแม่ไม่กล้าเขาบอกมักตัวแม่ได้เขาว่าตัวผู้แสบ
ฮะ
เขาว่าตัวผู้แสบก่อน
เออเขามาก็ตัวผู้ไม่กล้านะ
ลูกเห็นเขา
เขาว่าตัวผู้มีซี่หลายเขา
เขาตัดหัวแล้วก็ตัดหางแล้วก็เอาไปใส่แก้ว
เออตัดหัวตัดหางอย่า
ไปทะเล
นั่น
เออใส่ขวดเฮ็ด
เนาะ
ใส่ขวด
เฮ็ดน้ำปลาเฮ็ดขวดปลา
เห็นแบบว่า
จะไปตัด คือตัดไม้เสียบปลา เอาไม้ดิบเนาะ โอ
ใต้ข่อยกำลังเบิ่งไงสุมพอ
้ โอ้ว่ามันมันงามนั่นมันมันงาม เออเออจะเฮ็ดใหม่ถ้าเป็นวิดีโอใส่จะงาม
อันนี้แฮงบ่แพง ไฟมันมีฐานแล้วเด้
เอาปิ้งสดๆกิน
เอาไปปิ้งได้นี่สดๆได้นี่ พอบ่เลย
อืมพอละพอละ
พอเนาะ สิเอาตัวใดเอา
เขาให้ข้าโจมตีมัน แม่นบ่ถือบอกเขา ปลาเพชรเอ้ย ปลานะ อย่าพงปิ้งปลานะไปปิ้งปลาไหม เสื้อกระปิ้งปลาปลามันสุดแม่น้ำหนาปลานะ
บ่มีปลา นี่แจ่วน้ำผักนี่ซะกับปลา
เออมันจะตกแล้วมันเปื่อยได้ปลาในสุกน้อยนะก็กินได้แล้วนะ อ่าฮะ โอ้คักเนาะเออคัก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 
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เด้อแจ่วน้ำผัก
มาละมาละ
แจ่วน้ำผักนี่เด้อแซ่บแซ่บ
น้ำพักน้ำพริกน้ำพัก
ซื้อเอามา
หวานขนาดปลา
ซุกซุกให้นี่ก็ได้ปลาปลาเนาะ ปลาสดๆเอาตัวใหม่มาเสียบแล้วเนาะ
อืม
ว้าว
อืมครับ
หมอนะหวานไว้แหละมันต้องใส่เกลือใส่หยัง
อือฮึ
เบอร์ในปลาสดด้วยนะ มันสดเลย
เอาไหม
นั่นแหละ
เป็นร้อย ลอยน้ำน้ำเปลี่ยนหน่อย
เราจะใส่เข้ามา
ของขึ้นของ ใช่ไหม อืม
เราเรามีคนคนเขียนเลย เอาปลา
ให้ไม่ออกอ่ะ
อืม
ก็คือ
คือทำได้ดี
คนเรากินขาวข้ามบางยังไงก็ได้ไม่ดู
อืม
ตัดออกเด้อ
ให้เขาเข้ามา
อืมอืม
เออแซ่บนะคือทำอย่างนั้น
อืม
ไม่ทำแบบมา เอาสิ
อืม
หวานเนาะ แบบเนาะ น้ำพริกน้ำผักก็แซ่บแซ่บเนาะ น้ำตุ่ม ตัวน่ะเอาแตะมาปิ่งนะ
อืม
แตะปิ่ง ปิ่งไม่ปิ่งมาหีบนั่นเล็กน้อยกับกะมี อืม
ยังเหลืออยู่ครับ
ใช่ค่ะกำลังม้ามม้ามมา
โอ้ตัวนี้ หักเป็นหมด
ปิ้งที่มันต้องใส่เกลือ
อืม
ปิ้งธรรมดามันมันมันปลามันแสบอยู่แล้ว
ปิ่งอีกไหม มึงจะปิ่งอีก
ไปตักไปตักมาอีกอะไปตักมาปิ้งอะ
ใช่
เอาตัวสดๆมาปิ้ง
ตัวนี้ก่อน
เพชรไปเอาอีกไหมเพชรไปเอาอีก
อันตัวสีแดง
มันต้องตักหลายตักน้อยเดียวตัก เจ็ดแปดตัวก็ยกมาตักเอามันต้องตักหลายตักน้อยเดียวพอเพชรเด้อ
รอบแล้วเนาะ
เออน้อยเดียวน้อยเดียวพอน้อยจะลดแล้วก็เอาขึ้นมาเลยเออ
พอแล้ว ฟาดมาเดียวก็พอแล้ว
เออพอละมัน อย่าเออพอละเออพอละเออ
ต้นซื่อๆเลย
เออเอามานั่นจวดลงแล้วก็แล้วเอามาว่างไว้หิมน้ำให้มันสด
เอาว่าไป
เอาวางไว้น้ำมันเลย เอาไม้ไปเสียบ ปืนจะได้เพชรปืนจะได้เอาไว้หรอบ่ขึ้นมาหรอเออ
โดย
ไม่มีหลายแล้วเขียนนี่ เออป่ามันหลายแท้หลายว่าเนาะพี่ลึกพี่ลำเนาะ สุดแม่น้ำนี่ อยากอยากให้เมืองไทยเมืองลาวเป็นยี่เนาะ อยากให้เป็นขนาดเลยความใฝ่ฝันของเขา หากบอกว่าแล้วบ้านเฮามันน้ำเน่าน้ำเหม็น น้ำมันเสียน้ำอย่างป่ามันก็สัตว์มันก็บ่ขยายพันธุ์ อย่างก็เอาทิ้งลงน้ำบางคน
โอ้นี่เจ้าแม่นี่
คนเมกาเขามากินตัวผู้ซีนมันหลาย ล้างน้ำ
จม เจ็บ เจ้าแม่นี่
กินมั้ยเนาะ กินแบบลีน่าจังนะแซ่บใส่ก็วาบวาบแล้วนะ เผ็ดก็รีบแต่รส แซ่บเดี๋ยวก็สุก
เผาแล้วนะบ่ได้กินหนังมัน
เผาแล้วแหละ เผาปิ้งของเผาเลยนะ
นี่ตัวแม่
อือฮึ
เขาบ่ได้กินหนังมันนะ
อือกินนี่กินทั้งหนัง
ทางมันแห้งแสบเนาะ
นี่แซ่บ
เขาบ้าป่านคือว่าติดหยังเอ้ย
ตัวนก
ตัวนี้ปลาตัวนี้ตัวนี้
ถ้ามันมีทานน่ะนะ
เจ้านี่แหละอัน
ข่อยมักเพลงอินเดียโอ้ข่อยเป็นนางเอกข่อย
นี่ กระรุกตุกติกกระรุกตุกติกกระรุกตุกติกไล่ยิงกันแท้ก็ยังมาเต้นอ้อมจูบกันอยู่
นั่นแหละค่ะว่าความสุข
เออไล่ยิงกันบุ่มบั่มบุ่มบั่มมารับตาหน่อยไหมเต้นใส่กันลุกตุกติกกระรุกตุกติก
มาจับแจวโอ้
เออกินกินพริกน้ำผัก
กินกับเจียวน้ำผัก เจียวน้ำผักกับปลา
พริกน้ำผัก โอ้ย อะไรกันประจับกระกระกระ เหมาะเหมาะ กูครบจะไม่เห็นสุดยอดแล้วเนาะจะไปเรื่อง
ก็รู้เข้ามาหากิน
อือหากิน ถ้าเขาเนี่ยเปื้อนเปื้อนเขาก็หากินอย่าง ต้องทำสะอาดนั่น ต้องคิดถึงอนาคตไว้ยังวะ หมด ต่างเตือนสติซึ่งกันและกัน
ปลาเนี่ยปลาเนี่ย
มื้อนั้นตักปลาอยู่นะเพชรอันตักอยู่ทั้งลุ่มน่ะพวกยังหูจักอะไรเอากระป๋องน่ะโยนลงมาเอากระลอกขึ้นเอาไว้เมื่อก่อนโยนลงมาเองน่ะโอ้ว่ะ
อืม
จะบ่มีจิตสำนึกเลยคน
เออนี่ สุกแล้ว
และไปกินแม่ลูกเขายังอยู่ค่ะ
เข้ายังเหลือน้อยหนึ่ง
เขาเผ็ดยังเลยคือเขากินน้ำ
บ่
มาแม่มาแม่มากินน้ำหลง
ได้แม่กินด้วยเหรอ
ป้าป้าไทยนางเอกอินเดีย
ตึ๊ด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 อินเดียอินเดีย
<laughs> นางเอกอินเดียนะพี่น้องเด้อถ้านางเอกลาวไทยต้องมีแอลแก้วกันนี่แอลน้อยกว่านี้นี่
โอ้แอลลูกสามล้านเจ็ดน่ะ
ลูกลูกสามหลานเจ็ดคันไล่หมาใส่สามตัวไอ้พวกนี้เก้าเก้าอะไรโอ้ยสิบเนาะ
เออ โอ้พอดีสิบทีสิบ โอ้ลายไทยเร็วโอ้ยกูเนี่ย
ไล่เลข
ป้าปากเอ้ยป้าปากพอสมองแหลนี่
<laughs> คิดเลข <laughs> สามบวกหกเก้า เออสามบวกเจ็ดเก้า <laughs> คักคัก
นี่มันไข่เต็ม
อืมไปเป็นช่องเนาะ
อืม
เพชรมากินนี่เนี่ยก็มาต่อหมดเนาะเนี่ย
เต้นให้เบิ่งยังน้อยที่เต้นให้เบิ่ง
เอาลูกตุกติ๊กเอาลูกตุกเออ
สมพ่อฟิลิปอเมริกาเขามาเอาตัวผู้มันเสียนหลายตัวผู้
ตัวผู้สิ้นมันหลายอย่างบ่เนาะ
เจ้าน้ำพักขึ้น
น้ำพริกน้ำพักน้ำพริกน้ำพัก
เฮ้ยน้ำพักนี่กินบ่ไข่มันอ่ะ
อันเฮา เจ้าละ
พอเอ็มพอเอ็มกินหลายแล้วมันสิมันโทษ
อันนี้นี่อันนี้เอากับลาบเอากับน้ำพริกในลำเนี่ยกับก้อยกับอย่างนี้ นี่นี่
โอ้ยอิ่มคักบ่มัน
กินข้าวให้มันหมดนี่ ได้กี่ทางละสี่ห้าทางแล้วเนาะ <laughs>
มันจะครั้งก็ได้แล้ว
เดี๋ยวจะเป็นกี่รถลำรถชิปล้อยังก็ได้แล้ว เป็ดไปไก่โพด
ไกล
ยกแป้แล้วนะ
ยกบ่แพ้ได้ค่ะ
เห็นว่าปาดผมไม่หามาห้อง
มาบ่บ่
เออตะตะตะ หิงขาดวะนะฮะนะ ตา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  ยกใส่ใส่อันนั่นเลยแล้ว ยกใส่คุสวยแล้ว ห้ามใส่คุห้ามใส่ทางกันห้อง ห้ามใส่ทางสวยแล้วนะพี่กันนะ โอ้ยเนาะ เอาเพชรจะแพ้ป่าบ่เอา
แพ้บ่นะ
เออ
เอาเฮือมาจั่ว
เออ
ย่าหลบสิไปหาแม่เลย
ได้แล้วมันโยกขึ้นแล้วขนาดเออโยกขึ้นแล้วเฮ้ยนั่นน่ะ ได้แล้ว
ยกขึ้นไหม
โอ้เนาะ
ยกบ่แพ้แล้วยกแล้วยกแล้ว
ใส่ช่วงโดนโทษ
บ่แพ้ละ
โอ้
ยกแพ้บ่
อ่า โอ้ โอ้ตัวผู้พันตัวผู้โอ้ยเอาลาบเอาเจอเลย การทำนี้นะเนี่ย ตัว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 
เต็มอีกละ
เดี๋ยวเอาขึ้นขึ้นวิ่งจะยกมาขึ้นแล้ววิ่งวิ่งมาขึ้นแล้ววิ่งมาขึ้นแล้ว
เต็มอีกละเต็มอีกละโอ้บ่แพ้บ่แพ้บ่แพ้ บ่แพ้บ่แพ้บ่แพ้
โอ
บ่แพ้ยังแพ้
้
คุณนะ
โอ้
ตัวแม่บอกตัวผู้มันก็
ทั้งแม่ทั้งพวกน่ะเอาเอาละไม่ได้ใส่แล้วนะ
ป้
ว้าว
โอ
าคุหนึ่งอีหลีเลยเนี่ยแม่
้ my god โอ้มันกว่า กว่า
โอ้
โอ้ my goodness.